โอเคครับน้อง วันนี้ก็มาเจอกับพี่กบอีกแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับข้อสอบโครงการเรียนล่วงหน้าเคมีม.เกษตร และ general chemistry ม.เกษตรนะครับ วันนี้พี่กบก็จะมานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการหาค่าศักย์ไฟฟ้าเคมีนะครับ สำหรับการหาค่าศักย์ไฟฟ้าเคมีเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของคอร์ส final นะครับ ในบทไฟฟ้าเคมีนั่นเองนะ จริงๆแล้วตรงนี้มันไม่ยากนะครับ ถ้าใครเรียนกับพี่นะพี่ได้สอนเทคนิคอย่างนี้ไว้ให้แล้ว พอดีข้อสอบมันออกตรงนะ ก็ตรงกับเทคนิคของพี่พอดีนะครับ ก็ใครอยากได้โจทย์มากกว่านี้ก็สามารถลงคอร์สหลักกับพี่ได้นะครับ ตอนนี้น้องเราก็มาดูว่าข้อสอบข้อนี้มันทำยังไง เขาบอกว่าที่ 25 องศาเซลเซียส ปฏิกิริยาที่เกิดก็คือนิกเกิลบวก2ซิลเวอร์คลอไรด์ได้ Ni 2บวกบวก2 Ag บวก2 Cl ลบ โจทย์กำหนดค่าศักย์ไฟฟ้าเคมีที่ภาวะมาตรฐานมาให้นะครับ ก็คือกำหนดครึ่งเซลล์ไฟฟ้ามาให้นั่นแหละ2เซลล์ มีค่า E 0เนี่ยไม่ได้ให้เป็นตัวเลขนะ แต่ให้เป็นตัวแปร x กับ y โจทย์บอกว่า จงหาค่าศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ที่สภาวะมาตรฐาน นะครับ ในหน่วยโวลต์ก็คือหาค่า E 0เซลล์ของเจ้าตัวเนี้ยนะครับ โจทย์ต้องการหานะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันมี E 0เซลล์เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ วิธีทำเนี่ยนะครับ เราก็ต้องจำสูตรตัวนี้ให้ได้ก่อนว่า E 0เซลล์มีค่าเท่ากับ E 0แคโทดนะครับ ลบ แป๊บนึงนะครับ ลบ E 0แอโนดนะครับ หรือพูดง่ายๆว่า E แคลบ E แอนั่นแหละนะครับถ้าเรียกกันสั้นๆนะ พอเรารู้สูตรนี้มาปั๊บเนี่ยนะ ปัญหามันมีอยู่ว่า เฮ้ย ใครมันจะเป็นแคโทด ใครมันจะเป็นแอโนดนะครับ จำไว้นะครับ เวลาข้อสอบมันออกเนี่ย มันจะมีอยู่2แบบ แบบแรกเนี่ยเขาไม่ให้สมการรวมมา ถ้าเขาไม่ให้สมการรวมมาแบบนี้ มันจะมีกฎอยู่ว่า E 0มากจะเป็นแค E 0น้อยจะเป็นแอนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามโจทย์ให้สมการรวมมาเหมือนอย่างตัวอย่างในข้อนี้ เราจะใช้กฎข้อนั้นไม่ได้ E 0มากแค E 0น้อยแอเนี่ยไม่ได้นะครับ มันจะต้องเป็นไปตามสมการ เวลาคิดเนี่ยง่ายๆนะครับ ให้น้องคิดก่อนว่า ตัวเนี้ยสองอันเนี้ยสมการที่โจทย์ให้ E 0เซลล์มาเนี่ยคือสมการย่อยนะ ให้น้องดูว่าไอสารในสมการที่โจทย์ให้ E 0เซลล์อ่ะตัวเนี้ยพี่เขียนว่าสมการหลักเนี่ย สารไหนที่มันโดนกลับเมื่อเทียบกับสมการย่อยนะครับจำไว้เลยนะครับว่า สารไหนก็ตามเนี่ยนะครับที่มันอยู่คนละข้างกันกับสมการหลักเนี่ยสมการนั้นเนี่ยจะเป็นแอโนด ย้ำอีกรอบนะครับสมการไหนที่สารเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับสมการหลักสมการนั้นจะเป็นขั้วแอโนดนะครับ อย่างข้อนี้เราลองเปรียบเทียบดู น้องจะเห็นว่า Ni 2บวกเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะ กับตัวที่พี่ขีดเส้นใต้เนี่ยคือตัวนี้ที่พี่ไฮไลท์เป็นอย่างนี้นะ นี่เอาแม่งไปวงกลมสีแดงไปเลยนี่ครับ จะสังเกตเห็นว่าสมการย่อยของเรามันอยู่ด้านซ้าย สมการหลักของเรามันอยู่ด้านขวา เห็นปะ Ni 2บวกเนี่ยมันโดนกลับด้าน ถ้าโดนกลับด้านปั๊บเนี่ยนะครับ อยู่คนละด้านเนี่ยติ๊กไว้เลยว่าตัวเนี้ยคือ E anode นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย ตานี้นะครับ สังเกต silver นะครับ silver chloride นี่พี่วงกลมสีน้ำเงินนะ silver chloride ตัวนี้กับสมการหลักเนี่ย มันอยู่ด้านเดียวกันนะครับ พอมันอยู่ด้านเดียวกันเนี่ยปั๊บนะครับ ถ้าสมการไหนเนี่ยอยู่ด้านเดียวกับสมการหลักมันก็จะเป็น E 0 cathode คิดง่ายๆนะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าเราโฟกัสอยู่ที่ตัวโดนกลับก็พอ ตัวโดนกลับจะเป็นแอโนดนะ แค่นั้นพอ อีกอันนึงก็จะเป็นแคโทดโดยอัตโนมัตินะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเราได้ E cal ลบ E air มาแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะง่ายแล้ว เพราะว่าสังเกตดูตัวเลขหน้าโมลเนี่ย silver chloride ในหลักกับย่อยมันไม่เท่ากันนะ แต่ในเซลล์ไฟฟ้าเคมี ตัวเลขหน้าโมลจะไม่มีผลต่อ E cell นะครับ จะคูณด้วยตัวเลขอะไรกลับด้านหรือหารด้วยตัวเลขอะไร E cell มันจะเท่าเดิมนะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องทำเหมือนบทอุณหพลศาสตร์นะครับอ่ะเมื่อเราได้ E air กับ E cal มาแล้วปั๊บ เราก็ตั้งสมการนี้ขึ้นมาจะสังเกตเห็นว่า E cal ของเราคืออันนี้มีค่าเท่ากับ y E air ก็คืออะไรครับ คือ x ป่ะ ก็เป็น y ลบ x แค่นี้ง่ายๆนะครับ มันก็จะตรงกับข้อ F นะ ข้อนี้ความหลอกของมันเนี่ย ถ้าคนไม่รู้จริงนะ เห็นตัวเลขหน้าโมลอิเล็กตรอนไม่เท่ากันเนี่ยนะครับ เอาตัวเลขไปคูณ E 0 เซลล์อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยพลาดเลยนะ แม่งจบเลยนะครับ ข้อนี้นะเพราะฉะนั้นจำไว้นะครับว่าถ้าเป็นศักย์ไฟฟ้าเคมีหรือค่า E 0 cell reduction อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ตัวเลขหน้าโมลไม่มีผลต่อ E cell นะครับ มันจะไม่เหมือนค่า delta H นะครับ enthalpy entropy อะไรพวกนั้นนะครับ โอเคครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จบอยู่แต่เพียงเท่านี้นะครับ ง่ายๆ ไม่ยากนะครับ ถ้าใครอยากเจอโจทย์มากกว่านี้นะครับ ก็สามารถลงคอร์สหลักกับพี่ได้ทั้งแบบสอนสดและแบบซื้อคลิปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันหลังไว้พี่มีข้อสอบใหม่ๆมาก็จะมานำเสนอเฉลยให้อีกนะครับ วันนี้ไว้เท่านี้นะครับผม